สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้ผมก็จะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญาขายฝากบ้านหรือที่ดินนะครับ ความจริงแล้วถ้าหากท่าน ไม่เดือดร้อนจริงๆและท่านสามารถเลือกได้ผมก็ไม่อยากแนะนำให้ท่านไปทำสัญญาขายฝากที่ดินกับใครเขาหรอกครับ เพราะว่าการทำสัญญาขายฝากบ้านหรือที่ดินแบบนี้ สัญญาที่ทำ เป็นสัญญาขายฝาก จะเสียเปรียบมากเนื่องจากการทำสัญญาขายฝากจะต้องมีการกำหนดเอาไว้ด้วยว่า ผู้ขายจะต้องทำการไถ่บ้านหรือที่ดินคืนภายในกำหนดเวลากี่เดือนหรือกี่ปี และถ้าไม่เอาเงินไปไถ่คืนภายในระยะเวลาที่กำหนด บ้านและที่ดินที่นำไปขายฝากก็จะตกเป็นของผู้ซื้อทันที และเนื่องจากการทำสัญญาขายฝากแบบนี้มันมีเงื่อนไขที่ให้ผู้ ที่ขายฝากมีสิทธิ์ซื้อบ้านหรือที่ดินกลับคืนได้ ไม่ใช่เป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเหมือนอย่างการซื้อขายทั่วๆไป ดังนั้นผู้ที่รับซื้อตามสัญญาขายฝาก ก็จะซื้อไว้ในราคาที่ถูกกว่าหรือต่ำกว่าราคาที่ซื้อขายกันในท้องตลาด และจะมีการคิดดอกเบี้ยรวมไว้ในราคาที่ผู้ขายจะต้องมาซื้อคืนด้วย ดังนั้นถ้าฝ่ายที่ขายฝากไปซื้อคืนก็จะต้องซื้อคืนในราคาที่ฝ่ายผู้ซื้อได้คิดรวมดอกเบี้ยหรือผลกำไรเอาไว้ด้วย ไม่ใช่ซื้อคืนเท่ากับราคาตอนที่ขาย แต่ถ้าฝ่ายที่ขายฝากไม่สามารถที่จะหาเงินไปซื้อกลับคืนมาได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ ฝ่ายที่รับซื้อก็จะ ได้ซื้อเอาไว้ ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในบ้านหรือที่ดินที่นำมาขายฝากทันที ซึ่งก็จะเท่ากับว่าฝ่ายที่ซื้อไว้ได้ซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินเอาไว้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดมากๆผมจึงไม่อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปกู้ยืมเงินใครโดยเอาบ้านหรือเอาที่ดินไปขายฝากไว้เพื่อเป็นประกัน เพราะมันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะต้องสูญเสียบ้านและที่ดินไป ถ้าหากเลือกได้ผมอยากแนะนำให้ท่านใช้วิธีทำสัญญาจำนองจะดีกว่าครับ เพราะการทำสัญญาจำนองมันไม่ได้มีผลทำให้ต้องโอนบ้านหรือที่ดินของท่านไปให้ผู้รับจำนองทันทีเหมือนอย่างทำสัญญาขายฝาก การทำสัญญาจำนองมันมีผลเพียงแค่ทำให้เจ้าหนี้ที่รับจำนอง มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้จากการขายบ้านและที่ดินที่นำมาจำนองก่อนเจ้าหนี้รายอื่นๆเท่านั้น และถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ผู้รับจำนองก็จะยึดเอาบ้านและที่ดินที่จำนองเอาไปเป็นของตนทันทีเลยไม่ได้ ต้องฟ้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ยึดบ้านหรือที่ดิน ที่นำมาจำนองเพื่อนำออกขายทอดตลาดก่อน เมื่อขายได้เงินมาเท่าไหร่ก็ค่อยเอาไปชำระหนี้ให้กับผู้รับจำนอง ดังนั้นการกู้ยืมเงินโดยนำบ้านหรือที่ดินไปทำสัญญาจำนองเพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้ จึงดีกว่าและปลอดภัยกว่าการนำบ้านหรือที่ดินไปทำสัญญาขายฝากครับ ปัญหาของการทำสัญญาขายฝากที่ผู้ขายฝากต้องประสบพบเจอมากที่สุด และมีการฟ้องร้องกันในศาลมากที่สุด มันคืออะไรท่านรู้ไหมครับ มันคือการที่เวลาไปทำสัญญาขายฝากกัน ฝ่ายที่ซื้อก็มักจะบอกกับฝ่ายที่ขายว่า ถ้าหาเงินมาไถ่ไม่ทันภายในระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ เขาก็จะยอมขยายเวลาในการไถ่คืนให้ เช่นทำสัญญาขายฝากที่ดินกันโดยมีข้อตกลงว่า ผู้ขายมีสิทธิ์ซื้อคืนหรือไถ่คืนได้ภายใน1ปี แต่ฝ่ายที่จะขายกังวลใจกลัวว่าจะหาเงินมาไถ่ไม่ทัน จึงขอต่อรองให้ขยายเวลาไถ่คืนเป็น2ปี ฝ่ายผู้ซื้อก็เลยบอกกับฝ่ายที่จะขายว่าไม่เป็นไรหรอก ให้ทำสัญญาแบบนี้แหละ ถ้าหากฝ่ายที่จะขายหาเงินไม่ได้มาได้ทันภายใน1ปี ก็จะได้ถ่ายคืนเอาไปเลย ไม่ต้องรอนานถึง2ปี แต่ถ้าฝ่ายผู้ขายหาเงินไม่ทันจริงๆ ก็ให้บอก เขาก็จะขยายเวลาเป็น2ปีหรือ3ปีก็ได้ เขาขอแค่คิดดอกเบี้ยเพิ่มเท่านั้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามันมีคนที่ทำสัญญาขายฝากเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าคนที่ซื้อฝากเอาไว้จะยอมขยายเวลาให้จริงๆ อีกอย่างก็กำลังเดือดร้อนเงินด้วย ถ้าไม่ยอมทำสัญญาแบบนี้ก็กลัวจะไม่ได้เงิน ก็เลยยอมทำสัญญาตามที่ฝ่ายผู้จะซื้อบอก แต่พอถึงเวลาที่จะต้องไถ่ถอนกันจริงๆ พอหาเงินไม่ได้ ไปขอให้คนที่ซื้อขยายเวลาให้ เขาก็ไม่ยอม อ้างว่าเกินเวลาที่ได้ตกลงกันเอาไว้แล้ว ในที่สุดก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกัน วันนี้ผมก็เลยจะนำเอาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ได้ตัดสินคดีเกี่ยวกับเรื่องการขยายเวลาไถ่คืน ตามสัญญาขายฝากมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ คดีนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ โจทก์ได้นำที่ดินไปทำสัญญาขายฝากไว้กับจำเลยที่1และจำเลยที่2แต่พอใกล้จะถึงเวลาไถ่คืน โจทก์กลัวว่าจะหาเงินไม่ทัน จึงไปขอให้จำเลยที่1และจำเลยที่2ขยายเวลาไถ่คืนออกไปอีกประมาณ2เดือน โดยโจทก์ยอมให้เงินค่าดอกเบี้ยเพิ่มกับจำเลยที่1และจำเลยที่2ซึ่งจำเลยที่1และจำเลยที่2ก็รับปากกับโจทก์ว่าจะขยายเวลาไถ่คืนให้กับโจทก์ตามที่โจทก์ต้องการ แต่พอครบกำหนดเวลาไถ่คืนจำเลยที่1กับจำเลยที่2ก็ไม่ยอมให้โจทก์ไถ่คืน แล้วก็เอาที่ดินที่โจทก์นำไปขายฝากเอาไปขายให้กับจำเลยที่3เพราะจำเลยที่3ได้มาขอซื้อในราคาที่สูงมาก โจทก์ก็เลยยื่นฟ้องจำเลยทั้ง3เพื่อขอให้ศาลเพิกถอนสัญญาการซื้อขายที่ดิน ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8860/2563 ได้ตัดสินคดีเกี่ยวกับเรื่องการขยายเวลาไถ่คืนตามสัญญาขายฝากเอาไว้แบบนี้ครับ การขยายกำหนดเวลาไถ่คืนตามสัญญาขายฝาก ถึงแม้ว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 496 วรรค 2 จะไม่ได้บังคับให้ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ แต่การขยายเวลากำหนดไถ่คืนอย่างน้อยก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่หรือผู้ซื้อจึงจะบังคับกันได้ เมื่อโจทก์ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้รับไถ่หรือผู้ซื้อมาแสดง จึงไม่มีผลผูกพันจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ดังนั้นเมื่อโจทก์ไม่ไถ่ที่ดินพิพาทภายในระยะเวลาที่กำหนด ที่ดินพิพาทย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 โดยเด็ดขาดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 491 จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 จึงมีสิทธิ์นำที่ดินดังกล่าวไปขายให้แก่จำเลยที่ 3 ได้ โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนขายที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 กับจำเลยที่ 3 ครับสำหรับคำพิพากษาฎีกานี้ก็ทำให้เราได้ความรู้ว่าการขยายเวลาไถ่คืนตามสัญญาขายฝาก ถึงแม้กฎหมายจะไม่ได้บัญญัติว่าจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ตาม แต่การขยายกำหนดเวลาไถ่คืนอย่างน้อยต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่หรือผู้ซื้อจึงจะบังคับกันได้ ดังนั้นการรับปากกันด้วยวาจาเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถนำมารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ ผมคิดว่าคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ไปทำสัญญาขายฝากนะครับ ดังนั้นถ้าหากเป็นไปได้ เวลาที่ท่านไปทำสัญญาขายฝากที่ดินหรือบ้านกับใคร ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเผื่อระยะเวลาเอาไว้ให้มากๆ อย่าไปเร่งรัดบีบเวลาให้เร็วเกินไป เพราะท่านอาจจะหาเงินไม่ทันนะครับ แล้วอาจจะทำให้บ้านหรือที่ดินของท่านต้องกลายเป็นที่ดินกลายเป็นบ้านของคนอื่นไป ในราคาที่เขาซื้อไว้ในราคาที่ถูกมากๆ มันทำให้เราเสียประโยชน์นะครับ ครับสำหรับ EP นี้สิ่งที่ผมต้องการจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ ผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังและกดติดตามช่องของผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ